เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ขีไม่ให้แนวทางรัฐบาลไทยกันต่องวดพี่น้อง เดี๋ยวตรงอาจารย์ดังก็คิดว่าเอาเลขเขามาลงเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วแอดก็บ่ได้ลงนะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรใหม่แอดเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งแล้ว10งวดบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยหลุดสิเอา2สูตรมาจับใส่กัน สูตรที่เก่งๆเด็ดๆเด้อพี่น้องสูตรที่บ่เคยหลุด งวดนี้เป็นงวดแรก งวดที่แล้วแอดก็ว่าสิลงบ่ได้ลง มันตรงเลขดัง มันลงไปแล้วก็ตรงเลขดัง ก็มันซ้นกัน แอดสิให้เบิ่งสถิติ ที่เฮ็ดย้อนหลัง ถ้ากระตัวน้อยแน่เด้อพี่น้องปากกา เพราะว่าอันใส่ปากกา ก็มาเบิ่ง อันนี้สูตรใหม่ พี่น้องก็สิบ่เห็นบ่เนาะ คือตัวน้อยแท้เนาะ เฮ็ดย้อนหลังมาแล้ว10งวด นี่สถิติเฮ็ดย้อนหลัง เลขออก812เลขบนเลขล่างก็ออก64ก็มา2เลขออก202เลขล่างออก66ก็มา0เลขบนออก446เลขล่างออก44ก็มา4เลขบนออก951เลขล่างออก63ก็มา1เลขบนออก990เลขล่างออก14ก็มา0กับมา1มาทั้ง0มาทั้ง1ตัวน้อยเนี่ยพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ จะได้เปลี่ยนปากกาใหม่อยู่ เลขบนออก097เลขล่างออก91ก็มาทั้ง9มาทั้ง0 757กับ85ก็มาทั้ง7มาทั้ง8เลขล่างโอ้ยเลขบนออก544เลขล่างออก89ก็มา4 5ก็อยู่หลักร้อย เลขออก979เลขล่างออก61ก็มา9นี่งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วก็มา9นี่พี่น้อง มา8กับ9ก็เลยบ่ลง มันส้น8หลายก็เลยบ่ลง มันจับคู่ก็สิได้ตรงของเขาก็เลยบ่ลงพี่น้องงวดนี้เป็นงวดแรก หมู่บ้านนี่เลขออก063เลขล่างออก09เฮ็ดออกมาแล้วมันก็สิได้3กับ4แล้วพี่น้อง นี่แหละ3กับ4นี่สูตรนี่มันเดินยาวมากพี่น้อง เดินยาวมาเป็นปีเลยนี่แต่ว่า เอามาลงให้ FC เบิ่งแค่10งวด ก็มาเบิ่งน้ำกัน เคี่ยวสูตรที่2นี่ก็เดินดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่แอดบ่ได้เอาสิตีมาเบิ่งก็ขีดยาวโพด FC ก็ขี้รำคาญอีกก็ขี้เบี้ยนายอีก เอาปัจจุบัน FC ก็สิว่า ก็ไปเบิ่งคลิปฟังคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้อง แอดประกาศเว้าแทบทุกคลิป เว้าลงไปในคลิป8กับ2เฮ็ดจังได้ก็บ่มานำกันงวดที่แล้วงวดหมู่บ้านนี่ ดังมาจังได้ก็บ่มานำกัน8กับ2บ่แม่นดับเด้อพี่น้อง เลขบ่มานำกัน ว่าโยนลงน้ำรถ FC คอมเมนต์มาว่า ขั้น28มาแล้วพ่อใหญ่สิไปอยู่ไสว่าซั่น มีบ่พี่น้องบ่มีฮอดเสีย82 8ก็บ่มีหลักร้อยก็บ่มา บ่แม่นเรียกแล้วมาคุยเด้อพี่น้องไปฟังในคลิปได้ แอดเว้าไปหลายคลิปทุกคลิป เอาเฮามาตามกันว่าวันที่16กัน วันที่16กุมภา2 5 6 7 FC คอมเมนต์มาขั้นเลข28มาสิไปอยู่ไสว่าซั่น ก็อยู่เฮียนคือเก่าแหละพี่น้อง สูตรใหม่งวดแรก เขียนไก่ไรจนจีน การะยาบ่ถือ ก็ที่บ่มีหม่องเขียน เป็นบนล่างนะพี่น้องบนล่าง บนล่าง นี่แหละพี่น้อง3 3กับ4เอาสูตรที่มันเดินดีนี่แหละ มันได้3กับ4เลขประกบนี่ก็สิเอาสูตร2ละพี่น้องมาใส่สูตร2มันสิได้ 6 7 8นี่ เลขประกบ เขียนเลขวิ่ง ตัวใหญ่ เลขวิ่งเก่า3กับ4นะพี่น้อง โอ้เขียนติดกันโพด เอา พี่น้องก็ขี้งงก็ขี้ไล่ตา นี่แหละเลขติดเลขวิ่น3กับ4เลขประกบก็คือ6 7 8เลขวิ่งก็คือ3กับ4นะพี่น้อง3กับ4เขียนติดกันโพด ให้เน้นที่3นี่นะ เน้นที่3บ่ไล่ตากเนาะพี่น้องเนาะ3กับ4เน้นที่3ละ3กับ4เน้นที่3บนล่างนะพี่น้องนะ ขั้นจับคู่ออกมามันก็จะได้ เอามันเป็นสีแดง จับคู่ออกมามันก็จะได้3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8นี่แหละพี่น้องมันจับคู่ออกมาจะได้6คู่6คู่นี่บนล่างนะพี่น้องเด้อ6คู่นี่บนล่าง เน้นติด3ส่วนตัวเน้นก็คือ นี่แหละพี่น้อง37 38 63นี่บ่เน้นพี่น้องมันออกไปแล้ว63 36นี่มันออกไปแล้วแต่บ่ตัดนะพี่น้องเด้อ PFC มัก PFC มัก36เพราะว่ามันออก63บางทีมันก็สิมาล่างมาบนแล้วอาจสิมาล่าง แต่60แต่06ยังมา2งวดติดได้เนาะพี่น้อง อันใดมันก็เป็นไปได้บ่แน่บ่นอน ออกไปแล้วก็บ่ตัดได้อพี่น้องเด้อเพื่อพี่น้องเฮามัก เพื่อพี่น้องเฮาชอบ ซ่อมๆเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรก เพราะว่าสูตรนี้มันเดินดีทั้งสองสูตรนะพี่น้องมันเดินดี ซ่อมๆไปกัน เบิ่งไปก่อนก็ได้ เอาวันที่16กุมภาพันธ์2567เพชรพารวย รัฐบาลไทยได้พี่น้องได้รัฐบาลไทย ให้กันต่องวดรถเดี๋ยวอาจารย์ดัง มาตรงกับคิดว่าเอาเลขมาลงอีกเอาเลขคนอื่นมาลง เอาเลข2สูตรมาจับใส่กันสูตรแรกนี่ก็ได้3กับ4สูตรที่2นี่ได้6 7 8ได้พี่น้องได้ วิ่งกับวิ่งสูตร ที่1นี่แหละพี่น้อง3กับ4เน้นที่3นี่ จับคู่ก็มี3 6 3 7 3 8 6 4เอ้ย4 6 4 7 4 8กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องนะกลับตัวน้ำ6คู่6หาง ส่วนตัวเน้นก็คือ37 38 36นี่ออกไปแล้วก็บ่ตัดพี่น้องเพื่อพี่น้องเข้ามัก เอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง มักชอบตัวใดหาจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม